ไม้คันห้าคันแปดอ่อนยอมก็ยอม
แม่นพอขอ
หากแต่ว่าบาไม้ใส่โทษนี่บ่มี
โดยพอขอขมาก็ขอขมาแหละเนาะ
ทางภายนี่แม่นให้ได้มันผิดไปเลยเด็กน้อยเนาะ
<laughs> แม่นเด็กน้อยขาดผู้ปกครอง
แม่น
อยู่กันก็บ่มีผู้แนะนำเว้าง่ายๆซะเนาะ
บ่มีผู้บอกผู้สอน
อา
แม่ก็แนวนั้นแล้วคำป้าลุงก็แนวนี้แล้วพันมาอยู่ดึกอยู่ไกล
แม่นก็ไปอยู่พู้นก็อยู่นำ
แม่น
นำบ้านนำเมืองหั้นแหละเนาะภาค
แม่น
บ้านเมืองหั้นแหละเบิ่งแยงบอกสอนเอาแหน่เนาะ
เจ้าบังดูหลานให้ยันหลานหมดของกินยันหมดข้าวกิน
เออ
และจงลาบเมื่อวาน
เออสมกับเป็น
จงลาบ จง ต้มหัวปลา
ไว้ให้หลาน
ละ เอาไว้ให้หลานแบ่งไว้ให้หลานว่าอีต้นมัน ก็บ่เห็น
โอ
ได้เห็น้ขึ้นมาคือเก่า
สมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะดีป้าวอนนี่เนาะเป็นห่วงลูกห่วงหลาน
เป็นห่วงเขาจะว่าอะไรก็ยาก
มีแต่ลูกหลานน่ะสิคิดเห็นป้าหรือบ่
เรื่องไหน
อ่า
ว่าของกินเมื่อวาน
เรื่องลูกเรื่องหลานนี่แหละเป็นห่วงทางด้านนายเทิดอะนะเราก็ถาม
นี้ไปจอบเบิ่งบ่เทิดบ่เห็นบ่เทิดซะ
เราก็ไปจอบไปหยังเอากับคุงกับข้าวไปพากว่าซั่นนะครับ เอาโอเคพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอ้า
เอาสบายดี
มันใช่ไหม
ฮะ
สวัสดีเดี๋ยวก่อนจะออกก่อนเด้อ
<laughs> ออกไปใช้
มันหนาวเนาะ
ถ่ากันแน่
จะบอกนะ
<laughs> เอ้ย นี่พี่น้องมาทักทายสบายดีป้าวอนก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีป้า
สบายดี
โอ
พ่อน้องแฝ้ดเด้อ
ย สบายดีสบายดีพอลุงเพิ่นไปใช้ซะมื้อนี้
พอลุงไปมันโบกเคลื่อนให้ลุงวีมื้อนี้
โบกเฮือนให้ลุงวี
โดยกับพ่อเบาลอเบาลอเบานาย
ลุงวีนี่
ลุงวีลักสี่
เออ โดยไปเฮ็ดเฮือนเนาะไปรับจ้าง
โดยไปโบกให้เขาถ่าอยู่ทางแต่ข้าวเห็ดเฮือนของ
ไปโบกเฮือน โอ
เขาถ่า
้ โดยเอาลงรถไปป้ามือเอาลงรถ <laughs> เอ้ยมาเห็นป้าวอนแข็งแรงดีก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
อัดไม่นี่
เอ้ย
ถบได้แล้วถบได้เฮิงแล้ว
ทบได้แล้ว
อันนี้ก็เหี่ยวแล้วนี่
นึ่งหยังอะน่ะ
นึ่งเขา
นึ่งข้าว
นึ่งแล้วหวดหนึ่งเศร้านี่
หวดสอง
หวดท้อง
<laughs> กินตอนง่ายบ่บัดนี้
โดย
โอ้
นี่หลานร้านจนเอาสักกินให้สักกินว่าอยากให้เขาหิวว่ามันเพชรประแดกก็กินว่ะ
<laughs> ตอนเช้าหนึ่งกินตอนเช้า มีหยังก็กินเนาะ
ให้ได้มีหยังก็กินมื้อเช้านี่ก็ว่า
ขอแค่มีข้าวเนาะป้าเนาะ
โดยมื้อเช้านี่ละว่าไม่ใช่กลางนาว่ะนี่เด้วิทหัวเฮานี่ก็แม่น่ะเด็ดจงป่องอยู่แม่ละกลางนาว่ะ
เออ
เขาจะไปหาขุดกับปูไปแล้วแหละ
เออขุดกระปู
โดยได้กระปูหาหกโตกับเกียดสองโต
อ่า กระปูนี่มาแกงใส่กับอัน ผักอันนั้นนะ ผัก
เขากินชมรังขม
ผักหลังคม
แม่
แซ่บได้ไหมป้าเอ้ย
เขา
เขาก็ยังมักแต่แกงกระปูใส่ผักหลังคม
บ่จักเจอลงไปหาเอา
<laughs>
เขายันไปไกลยันลงว่ะ
เออแซ่บเด้อผักอันนะฮะแกงใส่ผักได
โดย
<laughs> ผักด่างขม
โดย
เอามาลวกจ้ำแจ่วก็แซ่บ
แม่
เขามักกินอยู่ในฝั่งนะ <laughs> เออ
แล้วก็นึ่งผักกะหล่ำ แล้วก็มาแจ่วกระปู ว่ากินหยังก็กินหลานเอ้ยว่า
ขอแค่มีข้าวเนาะป้าเนาะ
ขอมีข้าวจังว่าเพิ่นซื้อข้าวมาให้ก็ดีใจขนาด
มีหยังก็กิน
เฮ็ดได้มันบ่มีอะว่า
เป็นจั่งใดเรื่องราวหลานได้เล่าสู่ฟังอยู่บ่
ถามเขากับอึกๆอักๆเชื่อแน่บ่แน่แล้วเรื่องหลานก็ดี
อืม เออ
เฮาสิพังความคนเฮาก็บ่พัง
ต้องฟังสองฝ่ายเนาะป้าเนาะ
เฮาคนกลางไปกลาง
แม่นผิดก็ว่าผิดถูกก็ว่าถูก
คำว่าเฮาผิดก็ว่าให้ยอมโลด
ก็แม่นอยู่หลานเฮาเฮาก็บ่ได้ว่าสิ
แม่นแม่น
พร้อมเบิดซุอันคู่คำเนาะ
แม่น
ก็ต้องไปตามความจริงนั่นแหละเนาะ
ก็ถามเพิ่นอยู่โดย
หลานเฮาก็ผิดก็ว่าตามผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่ป้าเพิ่นก็ได้
แม่น โดย
จะได้เรื่องนี้ก็ต้องได้คุยกันอยู่หั้นนะ
ได้คุยกับลูกกับหลานกับหลานไผก็ได้คุยกับหลานอันนี้ก็ได้คุย
แม่น ผู้เป็นลุงนี่ก็
ผู้เป็นลุงก็ถาม
ถ้าว่า เรื่องนี้มันยังบ่จบบ่หยังลุงนี่ก็ต้องไปถามอยู่แล้วเนาะ
ไป
ถามให้หลาน
บ่ได้ปะหลานตำลังยังน้องอยู่
เป็นแนวใดก็เพิ่นต้องไปถามต้องไปไกล่เกลี่ยอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นต้องเมือหา
คำว่าหลานเฮาผิดก็ตามผิดคำว่าหลานเฮาถูกก็ตามถูก
แม่น เว้าไปตามถูก
คำว่าหลานเฮานี่ผิดก็ขออ่อนขอยอม คำว่าเก็บดอกไม้ขันห้าขันแปดอ่อนยอมก็ยอม
แม่น แม่นพอขอ
หากแต่ว่าบาปไม้ใส่โทษนี่บ่มี
โดยพอขอขมาก็ขอขมาแหละเนาะ
ทางภายนี่แม่นให้ได้มันผิดไปเลยเด็กน้อยเนาะ
<laughs> แม่นเด็กน้อยขาดผู้ปกครอง
แม่น
อยู่กันก็บ่มีผู้แนะนำเว้าง่ายๆซะเนาะ
บ่มีผู้บอกผู้สอนแม่ก็แนวนั้นแล้วคำป้าลุงก็แนวนี้แล้วเพิ่นมาอยู่ดึกอยู่ไกล
แม่นก็ไปอยู่พู้นก็อยู่นำ
แม่น
นำบ้านนำเมืองหั้นแหละเนาะภาค
แม่น
บ้านเมืองหั้นแหละเบิ่งแยงบอกสอนเอาแหน่เนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะแม่ก็ไปไทยแล้วแม่นบ่คือได้ยินข่าวว่าไปไทยแล้วหั้นนะป้าลุงก็อยู่ไกล
แม่น ไปแหละ ป้าลุงก็จังซี่แหละอยู่ดึกอยู่ไกล
แบบนี้แหละถ้าว่าบ่มีเรื่องอิหยังเดือดร้อนก็พากันอยู่ ไผอยู่มันเนาะบ่ได้ค่อยโทรหากันดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่อยติดต่อกันเพราะว่าอยู่ไกลกัน
โดย
โทรศัพท์เบอร์โทรก็ยากแหน่บ่สะดวกหั้นนะก็เลยบ่ได้ค่อยติดต่อ
แม่น
ยามมีหยังก็แล่นหากันบ่ได้ปะได้ถิ้มก็ท้าวหากันทั้งลูกหลานและก็ป้าลุงนี่สายเลือดเดียวกันจั่งใดก็ได้
แม่น อ้าว
แม่น เฮ้ยเนาะ
บัดมาพี่จังว่าจักเฮาบ่จักพี่น้องว่ะ
<laughs>
มาพี่ขน้อยจังสาธุขน้อยเว้าผิดก็ขอโทษขน้อยเว้าถูกหามาพี่แล้วขน้อยว่าสิอึดไปจังพี่น้องอยู่บ้านปะลุงก็มีอยู่บ้านนาทองก็มี อยู่ในบ้านชื่อก็มีบ้านไปอยู่ใหม่ฮะ
อืม
เอาเบยเอ้ยเจ้าหาบ่จักพี่น้องหลานเอ้ยว่าเจ้าเด็กน้อย เจ้าบ่ส่งบ่ท้าบ่สนใจในพี่น้องพ่อบ้านก็แม่นเลยพี่น้องสุเจ้าสายเลือดสุเจ้า
อืม เออ
ในบ้านนาทองก็เอาซอนเอาพรน่ะเด้
เออบ่อันนี้นี่
ก็หลายๆคนอยู่ค่ะว่า
อันนี้เราก็บ่โทษน้องเพิ่นนะ
บ่โทษ
เพราะว่าเราเองก็คือกัน พี่น้องอยู่ในบ้านนี่เราก็ยังบ่จักเบิด ถ้าพ่อแม่บ่เว้านะ
<laughs> แม่นพ่อแม่เขาบ่
อีหลีใด เออ เรารุ่นลูกรุ่นหลานน่ะถ้าพ่อแม่เพิ่นบ่บอกว่าเออนั่นก็พี่น้องผู้นี้ก็พี่น้องเราก็บ่รู้ซ้ำรู้แต่ว่าคนสนิทคนใกล้ๆหั้นนะ
มันก็ยังว่า เฮาก็บ่จักอหลีป้าเอ้ยเฮาจนได้ยินเจ้าเว้า
เออ
เออตัวเองว่าก็บ่ติแล้ว เขาว่าพ่อแม่หนีปะก็เขาว่าพ่อตายก็ พ่อก็บ่ได้เว้าหยังให้ลูกเขาว่าแม่หนีปะก็บ่ได้เว้าหยังให้ลูกหั้นนะ
อืม โอ
บ่ได้ว่าพี่นั่นพี่น้องเฮาเด้อผู้นี้พี่น้องเฮาเด้อบ่ได้แนะนำลูกหั้นนะ
้ อืมบ่อน
ลูกเราบ่ฮู้จัก
โดยบ่อนเราพึ่งพาอาศัยได้เนาะเราก็แนะนำลูกกับเต้า
แม่น บ่แนะนำแต่แท้กลางบ้านบ่ได้ได้อยู่ได้กินนำซะก็
อืม
เขาจะเป็นหยังมาเขาจะเบิ่งจักเลี้ยง
เอาพี่น้องก็สำคัญยามในนี่แหละ
แม่
ยามเดือดร้อนหรือว่าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็แล่นหาพี่หาน้อง อ่า
กู
หรือว่าหากถ้าว่าเราเป็นคนดีอยู่ไสก็มีพี่มีน้องเบิด
แม่นแม่นโอ้ย
อยู่ไสก็มีผู้ช่วยผู้ชู
แม่น
ถ้าว่าเราคิดดีทำดี ก็มีแต่คนเบิ่งคนแยงกันหั้นแหละคือว่าหั้นแหละ
โดย
ถ้าไปไสก็บ่ดีไป ลักเล็กขโมยน้อยบังเบียด ผู้นั้นผู้นี้ก็
ก็บ่ดีอีก
บ่ดีแหล้วพี่น้องก็หายากแน่แหละบ่มีไผอยากสนิทนำแหล้วแบบนั้น
ด่าพาดด่าผัวก็บ่ดีอีกเฮาเป็นคนบ่ดีเขาก็ว่าเจ้าบ่ดี
แม่น แม่น ฮ้ายตัวนี้ก็ได้เนาะ
โดย
<laughs>
มันสิเฮือนใกล้ทัดหลอดต้นเป็นกระยานั่นน่ะบอกหลานใกล้เฮือนใกล้คันใกล้ต้นกระยาพิษหรือถูกก็ให้อดให้ทน
พอลุง
เฮาอดเฮาทนนี่มันดี
แม
หมู่สั่งเฮาก็ปากนำหมู่
่น อืมอดทนเอา
คะแนนเฮาจะไปขอหมู่
แม่นๆ
หมู่หาผักเฮาก็หาผักมาลวกหมู่หาลูกกระปูมาแกงเฮาก็หากระปูมาแกงให้เฮาอยาก
แม่น
คะแนนเฮาบ่ด่าพาดแต่หมู่ว่าบักหมาเฮางมเบิ่งก้นเฮาบ่มีหางแล้วพอหลานเอ้ยบ่
ก็อย่าเนาะ
เขาน้อยบอกหลานแนวนี้
ก็อย่าเนาะป้าเนาะบ่ตอบโต้
อย่าบ่ตอบโต้เขาเขาก็ว่าโอ๊ยอีนายนี่ ด่าเขาฮะ
อืมหากินคือบ้านคือเมืองหมู่หั้นล่ะหมู่พาขุดปูก็ขุดปูพา
เห็นเขาถูกด่าเขา หมู่พาลักจากลักเฮาว่าหมู่พาเล่มอย่าเล่ม เขาน้อยเว้าจักติดจักทึกบอกหลานเนี่ยเฮาในนามว่าเฮาบ่มีพ่อมีแม่อยู่นำแหละ
โดย
มีแต่สองคนผัวเมียแม่นล่ะว่ะ
แม่น
บ้านเกิดเจ้าเพิ่นเป็นบ้านนาทองบ่อนพังไสแห่บ่อนแพไสบือแม่นบ้านนาทอง
อืม นาทอง
แม่
บ้านนาทองนี่บ้านเกิดแต่ว่าปลูกเรือนอยู่นี่บ้านใดน้องอาเบย
บ้านตั้งไม้เนาะ
บ้านดงมุดบ่จุดชุมบ่
จุดชุม
เออ บ้านจุดชุม
แม่น
เออบ้านเกิดน่ะอยู่นาทองอยู่นอกพี้
อยู่นอกพี่
เออ
ที่เจ้ากายแล้ว
กายนาทองเนาะ
โดย
กายเข้าไปในน่ะในน่ะเป็นจุดชุมที่เอาไปปลุกเฮือนปลุกซานอยู่
แม่น มันเป็นตลาดอ่ะนะ
เออไปอยู่พุ่นก็คักคือกันไหนมันใกล้ตลาด
ผักอยู่มันใกล้ตลาดกะลีเฮาจะใกล้พี่น้องหากใครเนี่ยซาโมะกับพี่น้องบ่ที่เจ้าไปนี่
แม่น โอ
พี่น้อง
้
พ่อบ้านหากกับพี่น้อง
เราปลูกผักปลูกหญ้าขายส่งตลาดก็ได้เดะคือเรือนอาเบยน่ะอยู่บ่ได้ไกลกับอันตลาดเดะ
หากแต่ว่าเขาบ่ฮู้ โอ้ยก็ได้คำเฮาดุ แม่นถ้าแม่นเฮาดุนะ
อืม
อันนี้
ได้ๆๆ
ร้านโตก็จักดุจักขี้ขลาด
<laughs> เราปลูกผักปลูกหญ้ากะผักเรางามเราก็ไปถามเลยแม่ค้าในตลาด
เขาน้อยบ่ทันได้เขาน้อยบ่ทันได้ย่องได้บ่ลานน่ะ
แม่ค้าขายเพอบ่ขายอิหยังแนวเพิ่นใช้ผักใช้หยังเราก็ไปถามเพิ่นสิเอาบ่มื้อจักโลจักโลเราก็
แม่นแหละ
ถอนให้เพิ่นลกให้เพิ่นหั้นน่ะก็ได้เงินคือกัน
ปลูกหยังก็ได้มันบ่ขอบ่เค็ดได้หมดนะแท้
ได้เพิ่นก็รับซื้อเพิ่นแฮ่งมักแหละอันแบบผักหญ้าสดๆใหม่ๆแบบนี้
มักของมักเขือได้
แม่น อยู่ใกล้ตลาดมันบ่ยากดอกเราไปขายเราบ่อยากอันไปนั่งขายก็ได้เราไปถามเพิ่นแล้วเราก็ไปส่งโลดแบบนี้นะ
แม่น
ไปตามร้านอาหาร ไปลงคลิปใช้ ท่าข้อยดีกว่า เอาไปลองเนาะทางทีมงานก็ออกไปลงคลิปก่อนสัญญาณบ่ค่อยมีบ่ค่อยดีปานใดฝ่ายเนาะ
โดยโดย โดย
มาอยู่นี่ก็เฮิงเติบพี่น้องเอ้ยเนาะดูว่าฮักแพงกันได้ป้าเอ้ยเนาะ
โดย หักแพงกันเป็นเอื้อยเป็นน้องกันแล้วหัวหน้า
นับถือเป็นลูกเป็นหลานเด้อป้าเด้อ
โดยสาธุเลยส่วนหนึ่งเลยเป็นหัวหน้าส่วนหนึ่งเลยเป็นลูกเป็นหลานเป็นเอื้อยเป็นน้องไปหามาแหวกัน
<laughs> บ่ อันนั้นดอกป้าเอ้ย
มักเพชรมักเพชรกับมักเพชรมักพายก็กินนำกัน
โดย
ดีมกดีใจแล้วสิเจ้ามาจอบมามอยก็ดีมกดีใจหลาย ขึ้นฮอดอยู่ขึ้นฮอดขึ้นฮอดได้
โดยพังแม่ป้าแต่เราบ่ได้นับถือกันเป็นหัวหนอกหัวหน้าเป็นธรรมดานี่แหละแม่ป้าเอ้ยบ่ต้องเอิ้นหัวหนอกหัวหน้าดอก <laughs>
ยามเวียกก็แนวหนึ่ง ยามบ่แม่นเวียกก็แนวหนึ่งได้
เอ้ยคือเวลาธรรมดาสามัญในเรานี่แหละนับถือเป็นลูกเป็นหลานมีหยังก็ เว้ากันนั่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
จั่งใดก็ฮักแพงกันไว้
แนวใดก็หักแพงกันมาแล้ว
เฮ้ยเนาะ นอนเรือนใหม่นี่ฝันดีบ่แม่ป้า
เพิ่นได้พันว่าที่เมื่อคืนเพิ่นว่าเลขสร้างเอา
หือ
เลขสร้างออกเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม
หักจักเลขเวียดเลขลาวเลขลาวบ่
จักเด้อเราก็บ่ได้ค่อยอันนั้นปานใด
เพิ่นว่าเขาผู้ใหญ่หั่นเอาสร้างมาให้เลี้ยงหลายโตเลย
เอาช้างมาให้เลี้ยง
แม่นถ้าเบิ่ง เขาว่ามันออกเขาก็ซื้ออีกก็ได้นะ
อืม
ย่านมันออกแล้วออกอีก
แม่น
สร้างโตใหญ่คันมันใหญ่นี่93เลย
93แม่นสุดเนาะ
แม่น ใหญ่ชุดแหละนะ 93
ใหญ่สุดแล้ว93 53นี่ก็ยังกลาง
ยังน้อย
<laughs> น้อย
13มันยังน้อย93มันใหญ่
13นี่แม่นน้อยแฮงช้างก็ได้
นี่อันนี้ตัวบักใหญ่หนึ่งบัด
<laughs> โอ
หลายตัวจน้ดำคือลืออยู่ช้างจนืดำคือลือ
อ ม โดยโดย <laughs>
บาดแต่เกิดจนเฒ่าหัวงอก
อืมเป็นได้ไหมป้าจะถามข่าวเรื่องบ่าวเทิดเด้เพิ่นเห็นเพิ่นอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นเนาะ
เมื่อวานนี้ลุงก็ไปก็บ่เห็นอยากมาบอกเพิ่นเรื่อง
เฮาก็ไปหาบ่เห็นได้วานนี้ก็ได้
จักไปทางใดหรือว่าไปขึ้น หรือว่าไป ปลูกอ้อย
ไปปลูกอ้อยไปรับจ้างบ่หรือไปทางใด
ไปรับจ้างรับบ่ายบ่ก็บ่เห็น เมื่อคืนก็ลุงก็ไปก็บ่เห็น
บ่เห็น อืมมื้อคืนนี้ลุงก็ไป
ไป
เออบ่ได้มานอนเรือนดอก
เบิ่ง บ่เห็น ย่านบ้าลานหมดข้าวกินเลยสิตักข้าวไปให้มา
อืม โอ
นะความคิด้ เขาให้ก็อย่าเฮ้ยว่าเด็กน้อยสำลูกสำหลานเฮาว่า
แม่นบ่นับบ่ถือสาเนาะแม่ป้า
บ่นับถือแล้วก็แล้วเฮาว่า
แม่นเราบ่ถือสาเพิ่นเพิ่นอาจสิเว้านั่นแหน่ก็
แม่น
เราเป็นผู้ใหญ่ว่าซั่นซะ
ก็อย่ามันแต่ว่าแล้วก็อย่าตัวเองว่า
เรื่องใดบ่หนักบ่หนาก็อย่า
แล้วก็แต่งให้พอนี่ไป พอลุงไปจอบเบิ่งหลานดู
อืม ข้าวน่ะยังอยู่ดอกแม่ป้าเอ้ยเพราะว่าเราหาสิซื้อไป
โดย
ซื้อไปตอนนั้นก็ ยังบ่ได้เหิงปานใดเรากินผู้เดียวเราบ่เบิดดอกข้าวน่ะ ยังหลายอยู่ดอก
แล้วก็บ่เห็นแล้วว่าผักกระตู้ก็อัดแล้วว่า
อืมอาจ เราว่าย้านเราไปเฮ็ดเวียกเนาะ
แม่น
ไปเฮ็ดเวียกรับจ้างรับบายหั้นแหละ
โดย
ก็บ่ติเลาตัวนี้ก็ได้ในเมื่อเราอยู่แต่เรือนก็สิบ่มีเงินมีคำ เนาะการดำรงชีวิตก็ได้ในอยู่ในกินนั่นแหละไปหาอยู่หาอยากเว้าง่ายๆซะหาเงินหาคำบ่ได้ติเลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย ห้าจะกระชามฮะ เออ
อันนี้ก็ได้ ก็บ่เห็นเพิ่น ก็เห็นแต่ขี้ปวกเพิ่นเกลือปลาหั้นแหละ ปลาในหนองหั้นแหละ
โดย
ปลาลูกซื้อไปให้เพิ่นปล่อยน่ะแม่ป้าเอ้ย เพิ่นปล่อยอยู่ในหนองหั้นแหละ
ว่านี่แหละ
น้ำหาบกบ่ตะเก่า
แต่เก่าบ่ได้โบกน้ำน้องสะบ่
บ่ได้บกบ่ โอ
จักแล้วเขาน้อยบ่ได้ไปแต่เก่าบ่ได้บกแต่ปีเขาน้อยมาอยู่ 2 ปี3ปีบ่ได้บก
้ ใครสิไคอยู่ดอกซั้นน่ะ เผื่อฮอด
จักแล้วนี่นะ
เดือนห้าเดือนหกมันก็สิใหญ่เติบเนาะเผื่อฝนตกอีก
โดย
ตึกกินได้แหละ
หากย่านคัน
ฮะ
ย่านแต่คน ย่านฝนตกกินนี่ย่านมันบืนไปบืนไปบอกปลาขอหรือว่าแนวใดเป็นปลาขอดุ เฮาก็มาปล่อยนี่บ่
ปล่อยหาสิปล่อยบ่องหนึ่งนี่แหละแม่ป้าเอ้ย
เออยังดอกซะ
ยังน้อยอยู่
แต่เก่าเดือน4เดือน5ก็จังยังได้ดู
อืมที่เนี่ยส่ำนิ้วมือนี่นะส่ำนิ้วก้อยส่ำหนึ่งนี่
โดยแต่เก่าเดือน4เดือน5ลุงหวังยังได้ดูน้องชะเรา
เออตัวละพันซื้อนะ ซื้อมาปล่อย
โดย
ปลา300ปลายโต เฮ้ยเนาะ ก็บ่เห็นเพิ่นบ่พ้อเพิ่น
บ่พอ ขน้อยว่าไปจอบเบิ่งดูหลานน่ะย้านหลานหมดของกินย้านหมดข้าวกิน
เออ
และจงลาบเมื่อวานนี้
เออสมกับเป็น
จงลาบ จง ต้มหัวปลา
ไว้ให้หลาน
ละ เอาไว้ให้หลานแบ่งไว้ให้หลานว่าอีต้นมัน ก็บ่เห็น
โอ
ได้หิว้ขึ้นมาคือเก่า
สมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีหลีป้าวอนนี่เนาะเป็นห่วงลูกห่วงหลาน
แม่นบ่พ่อแพทย์
เป็นห่วงค่ะเขาจะว่าไว้ได้ก็ยา
มีแต่ลูกหลานน่ะสิคิดเห็นป้าหรือบ่
เรื่องไหน
ว่าของกินเมื่อวานนี้ไปจอบเบิ่งบ่เทิดบ่เห็นบ่เทิดจ้ะ
เรื่องลูกเรื่องหลานนี่แหละเป็นห่วงทางด้านนายเทิดหั้นนะเราก็ถาม เราก็ไปจอบไปหยังเอากับคุงกับข้าวไปพากว่าซั่นนะหากบ่เห็นว่าซั่น
อืม
บ่ได้อยู่ขึ้นมาคือเก่า
หิ้วคืนมาคือเก่า อ้ายเนาะ สมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เห็นว่าไป
มีแต่ลูกหลานแฮ่งเว้าเลาอีกบางเทื่อก็ได้
เว้าก็อย่าเขาเด็กน้อย
เพิ่นบ่ถือสาก็ถือว่า
ไม่ได้
ดียิ่งๆขึ้นเนาะคือผู้หลักผู้ใหญ่คือป้าวอนนี่ก็ได้ ลูกหลานเว้า ผิดพลาดไปก็อย่า
แล้วเขาบ่ฮู้จักความมีมื้อหนึ่งเขาก็ฮู้มื้อใดใจดีเขาบอกเขา
แม่น แม่น
ช่วยสิเว้ากูมื้อน่ะชูผิดได้ เว้ามันบ่ถูกต้องแล้วอย่าเว้าเด้อแนวนั้นแนวนี้เขาก็บอกเขา
อืมแม่นๆป้า
คำเขาให้แล้วก็ให้เลยเขาก็บ่ให้เขาเขาก็กินข้าวแซ่บนอนหลับเขาบ่ให้ไผเด้
<laughs> โดย
สบายแม่นบ่หัวหน้าหมอขน้อยเว้า
หัวหน้ามอด
เป็นจั่งใดอั่น น้องเอาเบยมานี่นะเพิ่นได้ล้มหยังกันอยู่บ่กับลุงเพิ่น
ถามอยู่คำว่าสิเว้าว่า หลานเฮาถือก็เขาน้อยก็บ่เว้าเขาว่าเขาผิดบ่เขาน้อยก็บ่เว้าเฮาคนกลางพังเบิ่งก่อน พังเวลาเขาลำใส่กัน สองกำสองฝ่ายลำใส่กัน แล้วไผเป็นไผหมดเท่านั้น ถามก็
อืม
มันก็เว้าตามแบบ หัวหน้ามาสัมภาษณ์นี่แหละ
แต่ว่า พร้อมสิเมื่อ ยืนเคียงข้างหลานอยู่บ่
เมื่อเขามาร้านในเมื่อเขาว่ามีเงินจ้างรถจ้างรางกับเมื่อนี่บ่ได้ติคำหัวหน้าหัวตาว่าเมื่อพังน้ำลูกน้ำหลานกับเมื่อพังได้ ว่าสิป้าร้านก็บ่ได้ป้าสัวกับร้านเฮาดีกับร้านบ้านร้านเมืองเฮาก็เมื่อพังเบิ่งก่อนคำว่ามันผิดแล้วก็ อิงตามหลักอันการนั่นแหละ
อืม
อิงตามการจัดตั้ง
<coughs> แม่นแม่นแม่น
คำว่ามันถูกแล้วก็คำขอโทษขออภัยได้ก็แต่งขันห้าขันแปดขอโทษ
แม่นไป
คำว่าให้แก่กันนะเขาว่าเจ้าผิดเขาแล้วนี่
เฮา
ก็ขอโทษ ให้แต่งขันหาสมบัติสมาเฮาก็แต่ง ผิดหรือถูกเขาหน่อยว่าคำว่าผิดก็สาธุ
แม่น แม่นแม่ปาย ทางที่ดีเราว่าอยากให้พ่อลุงน่ะเมือก่อนเมือพาหลานเมือส่งหั้นนะเมือจัดแจงหรือว่าเมือถามไกล่เกลี่ยเรื่องใดผิดหั้นนะ
โดย
อยากบางทีอาจลูกหลานอาจสิบ่เป็นเว้าเนาะคือน้องอาเบยนี่ก็ได้
หมอนี่เป็นคนใจร้อน
อาจสิบ่เป็นเว้าเป็นว่าบางเทื่อถามทาง
บ่เป็นดอก
ในบอกในบ้านเพิ่นว่าอาจสิมีหลายเรื่องเนาะบางเทื่อก็ได้คือได้ยินนั่นแหละเนาะ
โดย
อยากให้เมื่อถามเบิ่งก่อนผู้ในฐานะเป็นลุงผู้ใหญ่เนาะ
โดย
เมื่อไกล่เกลี่ยเบิ่ง ในเมื่อ อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลงมาเนาะ
โดย
สิเป็นหยังอยู่พุ่นก็นอนพักอยู่พุ่นก็ได้เรือนลูกเรือนหลาน
เออระเบิดดอก
ไปลำคืนดำใดนี่ก็ได้
นอนเรือนพ่อบ้านก็ได้บนก็เจ้าเห็น
พี่น้องเนาะ
ก็พี่น้องนะ
เอ้ยเพิ่นก็ใจดีได้ไปหาก็เนาะ
เห็นบอกเพิ่นว่าใส่เพิ่นว่าพี่น้องเขาก็ยังห่าง ย้อนขอบเมื่อแล้วขอบบ่เมื่อ
ใจดีย่อข้าวย่อน้ำต้อนรับอย่างดีโอ้ยดีมกดีใจอยู่ได้ไปหาในบ้านเพิ่นก็ได้
นั่นแหละขน้อยว่าเมื่อบ่ได้เป็นหยังดอกคันมาจ้างรถจ้างล่างทำให้ลูกหลานว่าได้ความต่อสู้ได้ก็ เฮาก็ติดตามเบิ่ง
อื
เฮาก็เมื่อฟังเบิ่งหั้นนะแล้วเขาสิเว้าได้คือเพิ่นสิพาเว้าไว้ได้
ม แม่น ผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูกก็คือป้าวอนเว้าก็ถูกแล้วก็แม่นอยู่หลานหากแต่ว่าก็ยังบ่ทัน 100%บ่แน่ใจเนาะ
ก็ว่า บ่แน่ใจ
แต่ว่าจั่งใดก็บ่ปะบ่ถิ้มลูกหลานอยู่แล้วหั้นนะผิดสมมุติว่าผิดก็พร้อมสิขอโทษและขอขมาเนาะ
คนกลางเด้ โดย
ถือว่ามีเหตุผลได้
พร้อม คันแม่นใจขาน้อยได้
ป้าเพิ่นเว้า โดย
เขาว่าขาน้อยนี่เว้ามื้อนั้นผิดแล้ว ขอโทษเขาว่าขอโทษสิมีหยังมีคันหาเขาว่าบาปไม้ใส่โทษนี่ว่าเงินคำนี่ขาน้อยบ่มีมีแต่ยอมลูกเดียวแล้วถูกต้อง ถ้าว่า
แค่มาสิเว้าเรื่องเงินเรื่องคำบัดเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่มี
ท่าที่แข็งกระด้าง บ่มีครูตาเขาก็เห็นเด้
เนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดถ้าเว้าเรื่องเงินเรื่องคำมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิฆ่าก็ฆ่าสิตีก็ตีแล้วจักสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะ
แม่ ข้ากระต่ายขายก็ได้เงิน
แม่นฆ่าก็ตายซื่อๆขายก็ได้เงินคือป้าวอนเว้าหั้นแหละเรา
เฮาคนบ่มีเด้
บ่มี
เขาว่าดอกไม้ขันห้าบ่น้ำอบน้ำหอมสมบัติสมมาเจ้าละมีเฮาหาได้แนวเฮาได้ก็ได้
จักสิเฮ็ดแนวใด อื ม
แนวเฮาบ่ได้ก็บ่ได้แม่นบ่หัวหน้ามัดเขาน้อยเว้า
โดย
สิพังความหมอลำคาเดียวนี่โอ้ข่อยลำข่อยก็ม่วนแล้ว เอิ้นเพิ่นมาแล้วก็
<laughs>
ม่วนแล้วแหละ
แม่น
บัดนี้ตัวจริงมันเฮาก็บ่ฮู้
แม่นเป็นหยังก็เราก็บ่ฟ้าวเว้าไปก่อน
บ่เข้าว่าแม่นแม่นความหัวหน้า
ว่าจะได้บ่บอส จบคลิปไป หลายนาทีพอสมควรเลย
จบคลิป
พี่น้องนี่เนาะ พ่อแพทย์ก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วล่ะยืดยาวหลายนาทีพอสมควรแหละ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อป้าเด้อรักษาสุขภาพลมหนาวมาก็ได้
โด ยสาธุสมสุขภาพผู้เจ้าผู้ไปก็ให้สุขภาพมีเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้ตลอดปลอดภัยขับรถขับลางก็ดี
สาธุ
ให้ตลอดปลอดภัยบ่ให้โชคบ่ให้มากายไม้บ่ให้มาเกลียดเด้อสาธุหมดทั้งสองเด้อ
สาธุเนาะ โดยสาธุพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเบิดสุขุสุขคนให้กำลังใจพ่อน้องแฝดมาจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุขคนพี่น้องคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแพทย์ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใน
อืม
EP หน้าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน
ก็ใช่ EP อยู่บน